สัญญาณมันสัญญาณมันผู้ใหญ่
เนี่ยยังสัญญาณ
อ๋อมีบ้านคนลืม
ยังอยู่สองสามขีดยังไล่ได้
หนังเล่นได้
สวัสดีครับ พี่น้องครับ สุขสันต์สวัสดีครับนะครับตอนนี้ อยู่กับพังสาริกาครับนะครับมาถึงเมื่อวานตอนกี่โมงนะมุ
ประมาณห้าโมงเย็น
เมื่อวานจึง
สี่โมงว่าว่าห้าโมง
สี่โมงกว่าประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงห้าโมงเย็นนะครับ พังสาริกาครับนะครับ มาถึงแล้วครับนะครับ อยู่เมื่อคืนนอนตื่นตีเท่าไหร่โอ้ตื่น
ทีนี้ผมเดียเราสิบนาทีไม่ยกขึ้นผม
ตอนตื่นมาตีสี่ ตีสี่ยังนอนอยู่เลย
เราอยู่ด้วย
ครับมาถึงก็นอนปกติครับชีวิตครับนะครับ นี่ครับ นี่ก็นี่ข้อแตกต่างนะครับระหว่างช้างสุรินทร์ กับช้างภาคเหนือนะครับบนดอยนะครับ นะครับ บางคนไม่ชอบช้างสุรินทร์นะครับบางคนชอบช้างภาคเหนือนะครับบนดอย นะครับ แต่ผม คนไม่เก่งครับนะครับ ชอบช้างที่ฝึกมาแล้วนะครับสม สมบูรณ์แบบนะครับสำเร็จรูปมาแล้วนะครับขึ้นรถขึ้นราก็ไม่ต้อง อะไรมากมายครับก็คือ ชายเรียกไปขึ้นรถก็ขึ้นเลยนะครับแห่งานแห่งงานเดินบนถนนนะครับก็ ไม่ดูจักกลัวรถรานะครับ เสียงประตงประทัดได้หมดครับนะครับนี่คือ จุดเริ่มต้นของคนที่ ต้องการสร้างช้างนะครับนะครับนะครับ ต้องการสร้างช้างมือไม้นะครับนะครับลักษณะนี้ครับแต่นั้นนะครับกว่าจะเจอช้างที่นิสัยดีๆนะครับนะครับ มันหายากกับพี่น้องครับนะครับ นะครับ โอ้ครับ มาครับอยู่ ผักพ่อนสบายใจครับให้เน็ตให้เหนื่อยครับนะครับน้ำขาโคลนเล่นเต็มที่ไปเลยครับนะครับ นะครับ บางคนนะครับบางคน เอฟ ซี บางคนนะครับคนที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้อยู่ในชีวิต ของคนเลี้ยงช้างนะครับ ไม่ยากให้ช้างลงภาคใต้นะครับ นะครับไม่ยากให้ช้างไปทรมานไม่ยากให้ช้างไปลากไม้ ชีวิตความเป็นจริงนะครับต้องมาศึกษากันนะครับว่าภาคใต้นะครับมันอยู่สบายแบบไหนนะครับลำบากแบบไหนนะครับนะครับ เอ่อ ผมถามแล้วนะครับคนที่บอกว่า ไม่ยากให้ช้างลากไม้นะครับ ไม่ยากให้ช้างทรมานไม่ยากให้ช้างภาคใต้ลากไม้ ผมถามคำได้ไหมครับว่า ถ้าเกิดว่า พวกเรายึดลากไม้นะครับนะครับนี่ผมในตัวแทนของภาคใต้ครับนะครับ นะครับที่ออกมาตรงวันนี้ก็คือออกมา ตัวแทนของภาคใต้ครับผมถามคำว่าไอ้คนที่ว่ามาด่านะครับมาว่า ว่าช้างหลักลากไม้ทรมานไม่ยากอยากให้ไม่ยากให้ลากไม้นะครับ ผมตามคำของเราวะ ถ้าเกิดว่าพวกเรายึดหลักไม้กันหมดนะครับ คุณจะรับผิดชอบชีวิตช้าง ของพวกเราไหม ข้อคำตอบเลยครับนะครับ นะครับ พวกเราไม่เคยไปเรียกร้องอะไรจากคุณนะครับ ถูกต้องกับการเลี้ยงช้างนะครับมีทั้ง รัก แล้วก็เพื่อการใช้งานเน้นการใช้งาน เสียส่วนมาก อีกส่วนหนึ่งก็คือรักแล้วก็ใช้พอได้กินพอได้ใช้พอได้ทำมากินนะครับเมื่อสมาชิกในครอบครัวนะครับ มันจะมีอยู่สองจำพวกนะครับทุกทีนะครับ นะครับ แต่ว่าคนที่ว่ามา เล่งลอยลอยเล่งมาม่านะครับเล่งมาไม่แดกนะนะครับ ผมถามว่า ถ้าเกิดว่าพวกเรายึดหลักไม้นะครับมีอาชีพอะไรที่เราทำไหมครับนะครับ เสนอมาครับนะครับหรือว่าจะให้เรา ไล่สดค่ายกลวย แย่งอาชีพ กันทั้งกันทั้งประเทศครับ นะครับ ไล่กันมั่นนะครับนะครับถ้าเกิดว่าเสนอมาว่าให้ยุดแล้วก็มาไล่ค่ายอาหารเหมือนกันนะครับแย่งกันชิบหายไหวพวงมัดครับนะครับแล้วเรื่องอะไรเราจะไปแย่งนะครับนะครับ พี่น้องชาวจางเราต้องช่วยกันนะครับนะครับ หรือว่าจะให้เราไปให้งานให้นักเหมือนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ มันไม่มีงานให้ครับนะครับ นะครับ แล้วพวกเราไปเคยเรียกร้องไหมครับนะครับจากรัฐบาลไหมนะครับ นะครับข้อแตกต่างนะครับระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับภาคใต้นะครับ เราแลกเป็นกลางครับนะครับไม่ได้โจมตีแล้วก็ไม่เคยไปเรียกร้องนะครับว่าต้องมีเงินเดือนให้จางนะครับตัวละหมื่นแปดร้อยหมื่นพันมีห้านจางแต่แต่ภาคใต้ไม่เคยมีนะครับนะครับมีแต่ว่าห้ากินด้วยลำแข็งลำข้าปากกัดตีนทิพนะครับผ้าจางและควานห้ากินกันไปนะครับ เดินแขกบางหลากหมายบางนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับนะครับ เราไม่เคยไปเรียกร้องครับนะครับ นะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ว่าไม่เรียกร้องมันมีหลายประเด็นนะครับนะครับ พูดไปก็เดี๋ยวเพื่อนเอาไปอ้างทำมากินแล้วครับนะครับนะครับ <laughs> ดูดูกันอยู่นะครับว่าไปอยู่กันบันพือนะครับ ไม่เคยเรียกร้องนู้นไม่เคยร้องนี่ พวกเราไม่เคยเรียกร้องนะครับเพราะว่า จุดเด่นจุดค่ายแต่ละภาคไม่เหมือนกันครับนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเมืองช้างครับนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดนะครับรัฐบาลต้องดูแลครับแต่ว่าภาคใต้นะครับจุดเด่นจุดค่ายของภาคใต้คืออะไรครับนะครับ บางจังหวัดก็เป็นห้อยบางจังหวัดก็เป็นเงาะนะครับ ก็ต่างๆนานาไปนะครับนะครับเพราะฉะนั้น ช้างนะครับพวกเรารักดูแลกันเองนะครับนะครับแล้วก็ไม่ช้าง มาภาคใต้นะครับมาทรมานนะครับดูครับ ยาบริเวณครับนะครับนะครับ นะครับ ไม่ครับ เรารับปาก ไม่ได้ครับว่าเราจะไม่รักหรือไม่หรือรักรักหรือไม่รักครับเพราะว่าผม อยู่ๆธุรกิจการท่องเที่ยวดีๆครับโควิดครับนะครับไปไหนไม่รอดครับต้องกลับมา หยุดอาชีพเดิมนะครับช่วงระยะเวลานั้นปีสองปีครับนะครับทุกปราดานามนามว่าช้างลากไม้นะครับนะครับแต่ถ้าจริงๆว่าเคยเรียกร้องเคยข้อไก่กินบ้างไหม คนใต้ไม่มีครับนะครับ นะครับคนใต้ไม่มีนะครับ แล้วช้างแต่ละเชือกครับนะครับ ไม่เคยนะครับ มีแต่ทุกคนมาโจมตีพวกเรานะครับนะครับนี่กับพังสาริกาครับมาถึงแล้วครับนะครับดูครับการโยนะครับ การกินนะครับต่อรงต่อรางเยอะแยะมากมายครับนะครับนะครับ ดูครับ นะครับ ที่พูดครับเงินพร้อมครับแต่ชื่อนาครับดูครับ เงินพร้อมแต่ชื่อนาครับเห็นไหมครับพอแกชอบแกรักครับแกปนแกปล้ำครับ มีห้องก็ต้องให้ครับห้องเดิมโบราณให้อันหนึ่งก็มีแต่ให้ทุกอย่างครับแกชอบแกรักนี่ครับ นะครับเงินพร้อมแต่ชื่อนาครับผมนักเลงพ่อครับนะครับผมบอกแล้วนะเออถ้าต้นโกงก็โกงไปจ้ะจึงก็ต้นแล้วผมขึ้นร้านใหญ่นะต้นผมให้ต้นไปเลยก็ได้ผมใจพ่อนะ แต่แกมั่นใจว่าแกเอาได้ครับเพราะว่าจ้างกันมาก็คือ ซื้อต่างตัวรับจริงครับแต่ว่า นะครับนั่นเนี่ย คุณภาพพ่อครับดูครับนะครับไม่ดุไม่ดอนนะครับเดินแค่ก็ได้ตำรวจช่วยก็ได้ครับนะผมบอกให้ฟังสาริกาครับนะครับ นะครับ เล่งแต่ผมไม่ที่พูดที่ด่าที่ว่ากันนะ นะครับ ผมสะทุนจังหวะนะผมสะทุนคนละจันกันนะ พวกเราจ่ายพวกเราอยู่สักปลอกกับอยู่กับดินอยู่กับโคลนสะทุนครับนะครับแต่ใจผมคิดว่า ไม่สะทุน นะครับเพราะเราไม่เคยโกงใครนะครับ เราไม่เคยโกงพี่โกงน้อง นะครับเราไปซื้ออะไรก็คือเราจ่ายเขาเราไม่ได้โกงเราไม่หักเหลี่ยมเขา ไม่ได้ไม่ได้ ทำให้ใครเสียน้ำตานะครับ นะครับ พวกแรงมาม่าครับนะครับฟังสาริกาครับ เอฟ ซี ครับนะครับ มาถึงแล้วครับนะครับ ดูครับกินอิ่มนอนรับฟันดีครับนะครับดู เห็นไหมครับ ปัดยุงปัดด้วยต่อรางกินยิ้มแล้วครับรองนอนแล้วครับนู่นน้ำล้นแล้วนะมุ น้ำออก น้ำครับตั้งปีตั้งชาติครับ นี่ครับหญ้าไม่ต้องซื้อครับนะครับ วิธีการเลี้ยงช้างข้องฟางใต้ครับนะครับ แล้วหญ้าไม่ต้องซื้อแล้วให้พ่อม ช่วยเป็นสะพานบุญอะไรดีอ่ะนะ มอไซค์ดินก็ไม่ต้อง ทรายดินก็ไม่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 ต้องเปลี่ยนอ่ะ แต่ที่นี่เป็นสะพานบุญสะพานบุญด้วยครับนะครับหญ้าก็กระลุยมดครับนะครับ นะครับ เออ นะครับเนี่ยครับดูอันนี้ครับนะครับฟ้องด้วยภาพไล่สดให้เห็นครับไม่ได้ตัดแต่งคลิปแต่อย่างใดครับนะครับ นะครับ ตามครับคนที่ว่าไม่ย้ายจางลงใต้ไม่ไม่ย้ายจางใหม่ไปลากไม้นะครับ ถ้าภาคใต้ เลิกลากไม้หมดคุณจะมี สวัสดิการให้ช้างภาคใต้ไหมครับ นะครับ อย่าอย่าเม่นโง่โง่อย่าเล่นโง่โง่นะครับถ้ามีปัญญาก็มาว่ากันนะครับก็ซื้อมาตัวสองล้านสามล้านก็มาปล่อยช้างก็ตายไหม คนห้างเส้นก็มาใจหุ้นกับเขาแต่ต่ำเต้ามันเรื่องโมโม เล่งโง่โง่นะครับ นะครับ ไม่ได้เอาเงินเคยมาซื้อสักบาทเดียวเขาก็ซื้อด้วย ด้วยเงินของเขาเองครับนะครับ นะครับเนี่ยครับฟังซาลิกาครับนะครับเอ็นกันวะมาอยู่แบบได้ครับที่เขาบอกว่าไม่ย้ายจางใต้ไม่ย้ายลงมาภาคใต้มาลากไม้นะครับ นะครับไม้ ผมบอกแล้วว่า เรื่องลากกันไม่ใช่ปัญหาครับแต่ว่าควานนี่ลาไม่รอดนะครับควานนี่ใต้ควานนี่เป็นลมจางมีปัญหาไหม นะครับ มาลากกันเลยไหม สักตังมาสักตังเหลาไม่เชื่อหลองเลย ว่าโอ้ยแต่จำเป็นครับนะครับ นะครับเพื่อเลี้ยงจางเลี้ยงปากเลี้ยงทองเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงควานนะครับ นะครับเพื่อป่าช้างให้รอดครับนะครับพอไปอยู่ทั่วมันต้องซื้อยาพื้นที่จำกัดในเมืองครับเมืองก็ต้องเที่ยว นะครับพอมาอยู่ข้างนอกเนี่ยหญ้าก็ลุยหมดแต่ว่าไม่มีงานการทำก็ต้องพาไปอ่าในเมือง มีงานมีการพอได้เลี้ยงช้างเลี้ยงคนเลี้ยงควานเลี้ยงครอบครัว นี่ครับสิ่งที่เห็นชัดเจนคิดง่ายๆอย่าใจสมองมากคิดนะครับคนโอเคครับง่ายๆสวัสดีครับ
Changhai Channel.